มากล่าวสวัสดีเพื่อนเราน้องทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy A30s กันนะครับ มาดูกันว่าหลังจากที่เราได้ลองเอาโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ไปใช้งานมาแล้วพักหนึ่งเนี่ย มีอะไรน่าสนใจบ้างกับราคาค่าตัวเพียงแค่ 7,990 บาทเท่านั้น ไปรับชมกันเลยครับ เรื่องแรก ดีไซน์ Samsung Galaxy A30s จัดว่าเป็นโทรศัพท์มือถือระดับกลางที่ให้ฟังก์ชันมาอย่างครบๆ ในราคาที่ไม่ถึงหมื่นด้วย ตัวเครื่องนะครับมาพร้อมกับฝาหลังที่ดูสวยงามเหมือนกับรุ่นพี่อย่าง A50s รุ่นที่เรารีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ด้านหลังมีดีไซน์สวยครับ ทรงเรขาคณิต เวลามีแสงตกกระทบนะ ก็จะได้สีสันที่สวยงาม ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มีขอบที่บางครับ และตัวเครื่องก็ดูเพียวหยิบจับได้ง่ายด้วย ถึงแม้ว่าแบตเตอรี่จะให้มาใหญ่อยู่พอตัวเลย ถ้าหากใครที่ชอบโทรศัพท์มือถือที่ดูเรียบหรู คงจะถูกใจไม่น้อยเลยครับ เรื่องที่ 2 การใช้งาน Samsung Galaxy A30s นะครับ ให้หน้าจอแสดงผลมาใหญ่ที่ 6.4 นิ้ว เป็นแบบ Super AMOLED ครับ ความละเอียด HD+ ถึงแม้ว่าความละเอียดจะถูกลดทอนลงมาเล็กน้อยจากรุ่นก่อนหน้านี้ เหลือความละเอียดอยู่ที่ HD+ แต่ประสบการณ์ในการรับชมก็ถือว่าไม่ตกหล่นเลย โดยหน้าจอแสดงผลเป็นแบบ Super AMOLED ให้ภาพที่ดูสวยสดและหน้าจอที่ใหญ่ให้ประสบการณ์ในการรับชมที่ดูเต็มตา ถูกใจคนที่ชอบดูซีรีส์อย่างแน่นอน โดยประมวลผลก็จัดมาใช้ได้ดีนะครับ อย่าง Exynos 7904 ช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงาน แรมก็จัดมาที่4 กิกความสามารถในการใช้งานก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ โดยเฉพาะ feeling การ touch ทำออกมาได้ดีตามแบบฉบับของ Samsung เลยครับ หน่วยความจำในตัวเครื่องจัดมาที่ 64 กิก ถ้าหากไม่เพียงพอก็สามารถเพิ่ม Micro SD card ได้สูงสุดถึง 512 กิกเลยทีเดียว รูหูฟัง 3.5 มิลก็มีมาให้นะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อเป็นแบบ USB Type C สำหรับใครที่มีหูฟังดีๆ ก็เสียบฟังได้อย่างสบายๆ แถมยังรองรับระบบเสียงแบบ Dolby Atmos ด้วย เอาใจคนที่ชอบฟังเพลงนะครับ งานนี้เนี่ยจัดว่าให้มาครบเหมือนกัน ในเรื่องของความปลอดภัย Samsung Galaxy A30s สามารถสแกนนิ้วมือบนหน้าจอได้ จากที่ลองสแกนมาก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ เร็วขึ้นกว่าเดิม และยังสามารถปลดล็อกด้วยใบหน้าได้ด้วย เพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งานครับ เรื่องที่ 3 กล้อง ถ้าหากพูดถึงเรื่องของโทรศัพท์มือถือนะครับ เรื่องของกล้องถ่ายรูปก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันที่ต้องใส่ใจ เพราะว่าเราใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนถ่ายรูปได้อย่างง่ายๆครับ ตัว Samsung Galaxy A30s จัดกล้องมาถึง 3 ตัวด้วยกันครับ ประกอบไปด้วยกล้องเลนส์หลัก 25 ล้านพิกเซลรับแสง f 1.7 ให้ภาพที่สวยสดสมจริงนะครับ กล้องต่อมา 8 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.2 เป็น Ultra Wide ครับ ถ่ายภาพมุมกว้างทำให้ภาพที่เราถ่ายจากปกติ ถ่ายได้กว้างมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าจะยืนอยู่ที่เดิม กล้องตัวที่ 3 ครับ 5 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 เป็นกล้อง Bokeh นะครับ ถ่ายภาพร่วมกับโหมด Live Focus ทำให้ถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอ ได้ภาพที่ดูคมชัด และด้านหลังก็เบลอ ดูมีมิติมากขึ้น ด้วยจำนวนกล้องที่จัดมาหลายระยะนะครับทำให้เราสามารถเก็บภาพได้ครบทุกระยะ นอกจากนี้ยังสามารถถ่ายวิดีโอ slow motion ได้ด้วย และยังสามารถถ่ายภาพวิดีโอในเลนส์ Ultra Wide ได้ด้วยนะครับ มาดูภาพตัวอย่างกันดีกว่า ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอเลย เป็นยังไงบ้างไปดูกัน และนี่คือภาพวิดีโอตัวอย่างของ Samsung Galaxy A30s ถ่ายไปด้วยเดินไปด้วย ลักษณะการสั่นก็จะประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของเสียงก็ประมาณหนึ่งนะ นี่เดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวผมจะค่อยๆ pan ให้ดูนะครับ ค่อยๆ pan อันนี้คือเรายืนนิ่งแล้ว พอยืนนิ่งปุ๊บภาพที่ได้ก็โอเคนะครับ มีห่านด้วย เดี๋ยวลองซูม มีเป็ด เดี๋ยวลองซูมนี้เราเห็นไหม ใกล้สุดคือ 4x นะครับ 4 เท่า อันนี้คือซูมกลับ ประมาณนี้ครับ ต่อมานะครับ เราสามารถถ่ายวิดีโอแบบ Ultra Wide ได้ด้วยนะ อันนี้ผมถ่ายแบบ Ultra Wide สังเกตว่ามุมมองของภาพเนี่ยกว้างขึ้นนะครับ กว้างขึ้นกว่าเดิมเยอะ แล้วคราวนี้เราลองถ่ายไปเดินไปด้วย เป็นไงบ้าง ก็จะสั่นประมาณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยๆแพลนไว้ นี่ มุมมองในการถ่ายค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็คุณภาพของภาพที่ถ่ายจากกล้องในโหมดวิดีโอก็จะได้ประมาณนี้ครับ ด้วยเลนส์ Ultra Wide เอาออกก่อน เอาเข้าไปใกล้ๆ ซูมติดไหม เฮ้ยโอ้ ทำไมซูมดอกไม้ไม่ติด ติดละ มาต่อที่กล้องหน้านะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าให้กล้องหน้ามาคมชัดเหมือนกัน เอาใจสายเซลฟี่ครับ จัดกล้องหน้ามา 1 ตัว ความละเอียด 16 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.0 ครับ มีโหมดในการใช้งานที่เข้าใจง่าย ไม่ซับซ้อน มาดูรูปตัวอย่างที่ถ่ายจากกล้องหน้ากันครับ ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอเลย คือการถ่ายภาพวิดีโอตัวอย่างจากกล้องหน้าของ Samsung Galaxy A30s นะครับ พื้นหลังอาจจะดูวินเทจนิดนึง เป็นบ้านไม้เก่านะครับ อายุ100กว่าปี <coughs> วิ่งหน่อย ถึงแม้ว่าที่ที่เราเดินจะมืดๆ แสงไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าภาพวิดีโอที่ได้สว่างอันนี้โอเคนะ ทำได้ดีในเรื่องของความสว่าง กล้องหน้าโอเคนะครับ ปรับแสงได้ดีเดี๋ยวผมลองให้มืดอีกนิดนึง แล้วลองไปที่หน้าเราสว่างขึ้น นะหน้าเราค่อยๆสว่างขึ้น โอเค นี่งานทดสอบกล้องหน้านะครับ ของ Samsung Galaxy A30s ในเรื่องของการเล่นเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเหมือนกันนะครับ จากที่ลองเล่นเกม ROV PUBG มาถือว่าสามารถเล่นได้ในระดับหนึ่งนะครับ จากที่ลองปรับกราฟิกสูง มีการบันทึกหน้าจอด้วยนะครับ แล้วก็ปรับภาพ SD ชัดๆ เอาง่ายๆอย่าง ROV ครับ ในการทดลองที่เราเล่นกันเนี่ย ในส่วนของ frame rate นะครับ ที่ปรับเป็น frame rate สูงจาก 60 fps มีตกลงมาเยอะเหมือนกัน เหลือที่ 40 บ้าง 30 บ้าง คือ FPS ไม่นิ่งเลยครับ แต่ว่าประสบการณ์ในการเล่นเนี่ย ถือว่าไม่มีผิดเพี้ยนนะ ถ้าหากใครมีเน็ตแรงๆ ก็ถือว่าเล่นได้อย่างลื่นๆ แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ แนะนำให้ปรับกราฟิกหรือว่าความชัด frame rate ต่างๆ เป็นค่าเริ่มต้นที่เครื่องกำหนดมาให้ อันนี้ก็จะทำให้ประสบการณ์ในการเล่นได้ดี และก็หัวไม่ร้อนด้วยนะครับ มาสรุปกันดีกว่านะครับ Samsung Galaxy A30s จัดว่าเป็นโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งรุ่น ที่ให้สเปคมาอย่างครบๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอที่ให้ความสวยสดสมจริงนะครับในระดับ Super AMOLED ถ่ายภาพวิดีโอในมุมกว้างก็ได้อย่าง Ultra Wide นะครับและสามารถถ่ายแบบ Slow Motion ได้ด้วย โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ให้กล้องหลังมาถึง 3 ตัวแบบครบๆ การชาร์จก็ถือว่าทำได้ดีครับ เพราะตัวนี้รองรับกำลังไฟได้ถึง 15 วัตต์ ชาร์จเร็วไม่ต้องรอนานครับ แถมแบตเตอรี่ก็ให้มามากที่ 4,000 มิลลิแอมป์อีกด้วย โดยรวมถือว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้สมราคาในแบรนด์ Samsung จริงๆนะครับ จัดราคาค่าตัวมาที่ 7,990 บาท โดยคะแนนความคุ้มค่านะครับ ถ้าเทียบกับราคาและสิ่งที่โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ให้มานะครับ ผมให้อยู่ที่ 6.9 เต็ม 10 คะแนนครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อโทรศัพท์มือถือของเพื่อนๆนะครับ และนี่คือการรีวิวดีๆทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆและคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับสำหรับตัว Samsung Galaxy A30s รุ่นนี้เรามีในเรื่องของ Preview แล้วก็ทดสอบเกมด้วย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ โดยจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน มาพบได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย